สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะย้ายเป็ดไปที่สวนดอกกุหลาบนะครับท่านผู้ชม
อ้าวลุกขึ้นเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเรากำลังย้ายเป็ดนะครับผม ไปที่สวนดอกกุหลาบของเรานะครับ ตอนนี้คุณแม่นะครับผมกับน้องพีนะครับผมช่วยกันจัดอยู่นะครับผม โอ้สวยงามมากๆเลย ยิ่งดูไกลๆยิ่งสวยโอ้ จริงๆน่าจะขยับเข้าไปตรงกลางนะ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราถอยรถไปเนี่ย มันจะอยู่ใกล้เกินไป เอาไว้ตรงกลางนั่นแหละดีแล้ว โอ้มีหญ้าตรงนั้นพอดีเลย ได้มุมพอดีเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่วางดีกว่าพี่ป๋าดูดูพี่ทำแบบ ป๋ากลัวขามันหักซะก่อนนะ
กลัวตลอดเลยขาเป็นเหล็ก
เอาเผื่อมันล้มไง
มันต้องทำเหมือนเป็ดก็จริง
จัดสวยๆนะ ตอนนี้น้องพีนะผมกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าน้องพีจะชอบมากนะครับผมนี่ ดูนะครับผมนี่คือครอบครัวเป็ดน่ารักนะครับ สวยงามมากๆเลย
มันว่างจะไปตรงนั้น
นี่คือน้องพีเป็นคนจัดนะครับ
ทำไมมันถึงเป็นวงกลมไปหมดทำไมมันต้องเดินต่อ มันต้องเดินต่อตามลำดับกันนะ อ๋อ ตัวพ่อกับแม่มันใช่ ต้องมีตามหลัง ตัวเล็กสุด
ต้องพีต้องตั้งให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ไม่ให้ขามันเอียงนะ
พื้นมันก็เอียงด้วย
ไม่เราก็ต้องหาตรงที่มันตั้งได้สิ ตรงไหนที่มันตั้งไม่ได้เราไม่ต้องตั้งนะ เราต้องการให้มันตรงนะ
ก็เป็ดมันเอียงอยู่
พื้นดินมันไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ต้องหามุมที่มันเท่ากันให้ได้ ตรงไหนวางได้เราก็ถึงวาง พี่ถอยมาไกลครับผมพี่ก็มองมองสิว่ามันใช่ไหม
มันไม่ใช่เลย
ถ้าไม่ใช่เราต้องจัดใหม่นะ จริงๆตัวนี้มันอยู่ไกลเพื่อนเกินไปครับลูกตัวสุดท้ายนี่เอาขยะเข้ามาข้างใน เอาขยะเข้ามาข้างในตรงนี้นี่อยู่ตรงใกล้ๆกัน ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ เออมันก็ประมาณนี้แหละนะป่าว่า โอ้สวยงามเลยโอ้โห เจ๋งมากๆเลยนี่เราไปถ่ายใกล้ๆกันนะครับผม นี่คือครอบครัวน้องเป็ดนะครับผม เป็นสมาชิกใหม่ <laughs> ที่บ้านของน้องพีนะครับโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่สวยงามอันนี้คือน้องพีเป็นคนจัดเองนะครับผม ว้าว นี่นะครับผมครอบครัวเป็ดทั้งหกตัวนะครับ ครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆเลยอ้าวน้องพีครับมาทางนี้ก่อนครับลูก พี่มาบอกเพื่อนก่อนครับ โอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย สวยงามมากๆเลย
มีผีเสื้อบินผ่านด้วย
ขอขอดูเป็ดหน่อยสิ
มีผีเสื้อสีขาวกับเป็ดสีขาว